Passion to Wealth นะครับ ใครเคยเรียนกับผมบ้างนะครับ ทักเข้ามาเลยนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงเมาส์มอยนะครับ คือผมมาบอกให้เลย Passion to Wealth มีผลลัพธ์เยอะมาก มีครั้งหนึ่งนะ ผมเคยเจออีกคนที่แบบอยู่ห้องตรงข้ามเป็น organize นะ organizer อะที่แบบมันจัดงานอะแล้วมันเดินมาห้องผมเว้ย แล้วมันก็บอกว่า เฮ้ย ไอ้ห้องนี้พลังงานมันเยอะ แล้ววิทยากรนี่คือใครวะ แล้วสุดท้ายแล้วมันไปหาหนังสือผมเว้ยใน ซี เอ็ด อะไรอย่างเงี้ย หาก็หายากมากเลยนะ จนเจอหนังสือผม แล้วสุดท้ายแล้วมาลงสมัครเรียน Passion to Wealth สุดท้ายจากเปลี่ยนจากเป็น Organize ตอนนี้เป็นวิทยากร สอน Team Building สอนงาน Corporate เยอะแยะมากมาย เพื่อนผมอีกคนนึงครูสอนภาษาอังกฤษมาเรียนกับผมเว้ย Passion to Wealth สุดท้ายแล้วตอนนี้เป็นวิทยากรสอน International Corporate มีคนหนึ่งครับ เป็นเภสัชกร ตอนนี้เปิดสัมมนาธุรกิจสัมมนาเป็นร้อยล้านแล้ว แต่อีกคนนึงนะครับที่เข้ามาเขาอะเข้ามาตอนแรกเนี่ยจริงๆ จบเคมีภัณฑ์มาก่อน สุดท้ายแล้วเจอแรงบันดาลใจว่าอยากเทรดหุ้น จากตอนแรกที่มาเจอผมไม่มีการเทรดหุ้นเลย มาจริงจังในการเทรดหุ้น จนเปลี่ยนจากพอร์ตหุ้นของที่บ้าน ห้า ล้าน ตอนนี้มีพอร์ตเป็นหลายร้อยล้าน อันนี้มันเป็นเคสเยอะแยะมากมายที่เข้ามาเรียน Passion to Wealth นะ เคยถามคนพวกนี้ว่า เออ มาเรียน Passion to Wealth แล้วทำไมชีวิตมันเปลี่ยนจังวะ เขาก็บอกว่าเหตุผลหลักเลยคือ แนวคิดบางอย่างมันปลดล็อกเว้ย มันปลดล็อกความคิด มันกล้าที่จะทำหลาย ๆ อย่างที่ตัวเองไม่เคยกล้า ไม่เคย confirm หลายหลายคนผมมีเคสนึงที่ประทับใจมากเลย คนนี้ไม่กล้าขับรถเว้ย คือตัวเองอ่ะขาเขาอ่ะเคยเกิดอุบัติเหตุ ยืนไม่ค่อยได้ ยืนไม่ค่อยแข็งเลยไม่กล้าขับรถ แล้วก็รู้สึกว่าเป็นภาระให้กับที่บ้าน ผมขึ้นไปโค้ชบนเวทีเลยบอกเฮ้ยชีวิตคุณคุณอยากเป็นแค่นี้เหรอ แล้วผมก็ coaching เขาจนหลังจากจบสัมมนา coaching เสร็จร้องไห้เสร็จคนข้างล่างก็ร้องไห้เต็มที่เลยเว้ย แล้วแม่งกล้าขับรถเว้ย หลังจากนั้นผ่านไป สาม เดือนโทรหาผมไลน์หาผมบอกว่า พี่ผมกล้าจริงๆว่ะ แล้วตอนนี้ชีวิตผมแบบกล้าหาญมาก แล้วตอนนี้ชีวิตผมเปลี่ยนไปเยอะมากนี่แหละครับคือเคสต่างๆที่ผมเห็นเลย คนเข้าเรียน Passion to Wealth แล้วเขาเปลี่ยน เพราะคอร์สมันชื่อเปลี่ยนความฝันสู่ความมั่งคั่ง คุณต้องเปลี่ยนความฝันของคุณที่คุณมีอยู่เนี่ยให้มันเป็นจริงให้ได้ เพราะนั่นคือชีวิตของผมเลย ผมอยากทำให้พ่อแม่ผมภูมิใจ อยากให้คนรอบๆข้างผมภูมิใจ อยากมีเงินในการกินอะไรก็ได้ นั่นคือความฝันของผม และมันคือความมั่งคั่งที่ผมสร้างขึ้นมาได้ จากการใช้พลังเปลี่ยนความคิดและกล้าลงมือทำอย่างเต็มที่โดยไม่มีขีดจำกัดครับ เปลี่ยนความฝันสู่ความมั่งคั่งครับ ผู้นำลงมือทำเต็มร้อยครับ